ฮะ
เกอร์ครับ <laughs>
เกอร์ครับ อะไรคือเกอร์วะ
น้องชื่อเกอร์น้องเป็นผู้ชาย
อ้าว อ้าวใช่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวถามความเดียวผู้ชายเหรอ
ถามดิ ผู้ชายเหรอ ใช่เหรอ
ยังไง กระเทย
กระเทย
อยากของผู้ชายแต่วิ่งหนีไป
<laughs>
ไปแล้วจ้า
พี่ไปแล้วอยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว
แก๊งอีกาดำไปแล้วจ้าจบแล้วไปดู
อ้าวหนีเลยน้องบอกอ้าวหนีเลย <laughs>
อะไรวะเนี่ยไปเจอกระเทยโอ้หนักเลย
พี่จีบสาวเจอแจ็คพอตเลย
โอ้พี่จะโดนขุดทองไหมตุน
<laughs>
ฮัลโหล
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้พี่หนุ่ยได้สร้างกลุ่ม Facebook แล้วนะคะ ชื่อกลุ่มว่า NPCX Community Official Group ใครที่ต้องการพูดคุยกับพี่หนุ่ยโดยตรง สามารถเข้ามาคุยกันได้ที่กลุ่มนี้เลยนะคะ กลุ่มแท้มีแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียว โดยเข้าได้จากลิงก์ด้านใต้คลิปนี้เลยนะคะ หากกดเข้าจากลิงก์อื่นกลุ่มปลอมล้านเปอร์เซ็นต์จ้า อีอี
มาตุนตอนนี้เราก็อยู่กันในโหมดฟรีสไตล์แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการเอาปีกดำมาขิงสาวๆกันนะครับผมมาจีบสาวโชว์ ฮัลโหลตุนฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อ่ะอยู่ครับอยู่ครับ
ถามก่อนตุนจีบหญิงนี่น้องจอยไม่กระทืบใช่ไหม
น้องจอยไม่ว่าน้องจอยบอกมีได้เลยมีกี่สักห้าสิบหกสิบคนได้เลย
<laughs> แหมจ้าโอเคจัดไปจัดไปตุนไป เอาไงดีเดี๋ยวเรียงก่อนเรียงก่อนคนไหนดีคนไหนดี
คนที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยเสื้อเหลืองพี่
อืม เฮ้ยเฮ้ยตุนเหรออ๋อนี่นี่น้องคนเมื่อกี้เขามาแอบชะโงกลองทีนึง
แหม พี่ต้องเดินเข้าไปทักทายน้องเขาแน่
ต้องบอกอะไรดีเออ เออยังไงดี เดี๋ยวพิมพ์ออกมา
ไอ้ย
ยังไงดีพี่ไม่เคยจีบหญิงอ่ะเหรอ
หรือ
<laughs> สวัสดีครับอีอี ใครมันรีบพิมพ์วะ
ผมผม
เอาโจเลยตัดหน้า ย่อยน้องกันย่อยน้องกัน ดีค่ะอีมีอีด้วยอันแน่
<laughs> นี่
บอกเลยว่าอยากเป็นไฟแดงให้น้องจังเลยน่า ของพวกนี้นะตัวของพวกนี้อ่า อ้าวใครพิมพ์อีก
อ้าวหายยังวะ
อะไรวะไอ้นั่นก็ ขัดใจ น้องว่าอ่านไม่ทัน ไวพวก <laughs> ไวพวกคนอีสานปะนี่ อยา
<laughs> ว่าสั้น
ว่าสาน เป็นไฟแดงให้น้องจังเลยครับ ใครไม่ได้ใครพิมพ์นะ อยากเป็นไฟแดงให้น้องอ่ะโอเคไฟน้องได้อยู่ถามสิทำไมคะถามสิทำไมคะเร็วๆร้อยอยู่ เงียบ น้องหลับปะเนี่ยฮัลโหล ไฟเขียวเอาบ่ What? What the fuck? ตูนน้องเทมุกพี่ว่ะ
<laughs>
โอ้เสียใจว่ะเอ้ยไม่ไม่สงสัยว่าทำไมต้องไฟแดง ไม่สงสัยหรอว่าทำไมต้องทำไมต้อง อ่ะทำไมต้องอะไรวะต้องอะไร
ไฟแดงแม่ง
ไฟแดง
พิมพ์ยากมาก
ทำไมคะอืม
ทำไมคะอ่า
จะได้จะได้ หยุดที่พี่ไงคะ น้องจะหยุดที่พี่โอ้โห
เอ้ย
อี ใช่ปะมุกเสียประจำวันอีกแล้ว
มาดูกันว่าเขาจะตอบว่า
อุ๊ยละลายเลยอุ๊ย จังหวะนี้เพลงต้องมาแล้วชอบเวลาเวลาเวลาเธอยิ้ม
ตบมือตบมือ
แต่ตาเธอมองอย่างพิมพ์เออเดี๋ยวไม่ส่งหัวใจไม่เอาไม่เอา <coughs> ไม่ดีไม่ดี เดี๋ยวพี่โดนกระทืบผมส่งหัวใจไม่ได้ <laughs> ช่วงนี้โดนห่วงบ่อยด้วย ไม่เอาไม่เอาไปแล้วไปแล้ว
<chuckles>
ขอบคุณนะครับได้แล้วหนึ่งมุกไปแล้วนี่ตัวนี้ต้องดูไว้นะจีบมุกจีบหญิงต้องจีบประมาณนี้นะ
ครับผมพี่ โอ้ผมไม่รู้เลยพี่ไม่รู้เลย
<laughs> โอ้โหเหรอโอ้ใครสอนใครวะเนี่ย สอนจระเข้ว่ายน้ำแล้วปะเนี่ยโถ
<chuckles> เฮ้ยเขามี เอ เค มังกรด้วย
ใช่เขามีเอเคมาเข้าด้วยเนี่ยตุน
โอ้ย รวยมากเลย
บอก
ถามเขาหมดกี่เพชร
อ่ะน้อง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  น้องน้อง
น้องเดินหนี
น้อง น้องจะเดินหนีไปไหนเอออยู่เฉย คะหมด กี่เพชร หมดกี่เพชรเหมือนอยากรู้ใช่ไหมว่าหมดกี่เพชร
ใช่ โอเคบอกฮะ
เอเคบอ
เออ
น้องถามว่า เอ เค บอก
เอ เคหรือโอเค เอ เค
เอ เค เอ เค บอกพี่บอกเลยเปล่าหมายถึงเติมให้ผัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ไม่ใช่ อ่าพี่พิมพ์ไปแล้วตุน เติมให้ผัว
เดี๋ยวให้ เออ <chuckles> ไม่อะไรเลย หายไปแล้ว
<laughs> น้องงง เติมให้ผัว <laughs> จะดีเหรอตุนไม่ดีมั้งพี่ว่า เฮ้ยผัว โอ้ยอย่างปั่นไม่ได้แล้วฮะ โอ้พี่ผิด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 
ฮะ <chuckles>
พี่ผิดพี่ผิด
อืม
ไม่ไม่ไม่โอ้ไม่ อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยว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 น้องน้องยังไม่ให้
นะ
<laughs> ยังไม่ทันเปิดซีนสองอะน้องมาอย่างไวอย่าพึ่งสิน้อง
<chuckles>
น้อง
ไอ้คนมุงเต็มเลย <chuckles>
มากันเยอะดีจัดคลิป เอฟ ซี จบแล้วตุนผิดแผน
โอ้จบแล้ว
น้องมากันซะเยอะ
เฮ้ยน้องเขาวิ่งมาเต็มเลยดูดิ
เออ ดูดู แหมตุนแหมแหมเล็งอะไรคนเนี้ยตุนแหม
ไม่ได้เล้งผมวิ่งผ่านเฉยๆนู่นนู่นพี่เห็นคนนู้นได้หมัดไฟน่ะ
เอาเราวิ่งผ่าน เฮ้ยตุนเบคอนว่ะ
นะ
ผู้ชายเนี่ยผู้ชายเนี่ยเสื้อเสื้อไฟเนี่ยเบคอน สาขาหนึ่งด้วย
เหรอเฮ้ยน่ากินจังเลย
น้องช่วงนี้พี่หิวติดเที่ยงเที่ยงคืนกว่าแล้วด้วยขอกินได้ไหม น้อง
น้อง
น้องกับน้องชื่ออะไรคะเพื่อนน้องพี่สนใจสนใจไหม
ไม่สนครับผมรักแฟนมากครับ
โอ้ยทำดีหน้ากล้องมาตุนนั่นเหรอ
จริงๆผมดีโหทุกที่ทุกเวลาน่ะดีไม่ห่างเหินนะพี่
ครับผม ครับผมถุยไม่ใช่ตุน
<laughs>
ครับชื่ออะไรครับฮัลโหล
นี่ผมได้กิ๊กคนใหม่แล้ว
มอสาวอ่าชิบหายเดี๋ยวน้องน้องอย่ามาหาพี่มอสาวดิพี่มาทำคลิป ชื่อแพลวครับตุนชื่อแพลว
เฮ้ยชื่อแพลวด้วย
ตุนชื่อแพลว
นี่พี่นี่นี่นี่ผมได้คนใหม่แล้วดูนี่
ตุนเดี๋ยวไอ้ตุนผู้ชายตุนฮัลโหล
เออ <laughs>
โหแล้วจบกันโอ้โหบรรดา เอฟ ซี ไข่ตุ๋น จบแล้วไข่ตุ๋นจีบผู้ชายครับทุกคน
นี่เขามีท่านี้ด้วยเป็นไง
อ๋อ
อ๋อ รวยจัด
น้องน้องน้องเราเราจีบต่อน้องแพลว อายุเท่าไหร่ น้องแพลวอายุเท่าไหร่ครับ น้องน้องหันหน้ามาคุยกับพี่ได้ไหม ร้อยปี <laughs> ตุนพี่เจอคนเล่นลิ้นอ่ะตุน
<laughs> อายุร้อยปี
น้องบอกร้อยปีว่ะฮัลโหล ไม่น่าถามเลยไปดีกว่าโหยเห็นคนเป็นคน คนไหนอะคนไหนอะตุนคนไหนดีอะ
นะ แล้วแต่พี่เลย
นี่ นี่เราเรามีปีกอีกาใช่ไหมเราต้องจีบไก่นี่ไก่ไก่กุ๊กเลยโหขาวโว้เลย เฮ้ย
แต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวตุนไม่ไม่ไก่ไก่อะไรมีเอเคมาก่อน
แต่ว่าไก่พี่ พี่นี่เดินหนีเลยฮัลโหล
อยู่ทำไมอะ มาห้องต่อไปไว้ตุน เราจะไปหาเหยื่อกัน ห้องที่แล้ว
เจอแล้วพี่
ไม่ค่อย work
อืม
จัดไป
ไปเลยพี่
ไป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 หาดูก่อนมีสาวไหมเนี่ยจะจีบสาวอะ
<laughs> นี่ไงผม ผมเจอเหยื่อแล้วนี่ไงเนี่ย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 
ไหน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 
นั่นไงที่ผมหันไปน่ะ
เฮ้ย โหใช้ได้ใช้ได้อืม
ใช้ได้เลยใช่ไหมเฮ้ยจัดเลย
ใช้ได้ใช้ได้ บินโชว์ได้ไหมเนี่ยมันบินไม่ได้นะปีกเนี่ยโหย
จัดเลยจัดเลย
เฮ้ยสาวแว่นตุนสาวแว่น โอ้โหตุนวิ่งลงมาแล้วมันนอนเนี่ย ตุนตุนดูดูดูเวลาพี่นั่งดิแล้วดูสายตาพี่ระดับสายตาพี่พี่มองอะไรวะเนี่ย
<laughs> ไปมองอะไรตรงนั้น
นั่นสิ
เอาน้องเดินหนีเลยน้องกลัว
น้อง น้องครับ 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 คะตุนมาดูที่ดูดูพี่กันจีบสาวพี่นี่ดูไว้อ่าน้องบอกคะ น้องชื่อ อะไรครับ นี่พี่คิดในหัวแล้วอ่าน้องชื่ออะไรครับนี่ น้องกำลังน่าจะกำลังพิมพ์อยู่
พิมพ์ช้าเกิน
พิมพ์ช้ามาก ฮะ
เกอร์ครับ <laughs>
เกอร์ครับ อะไรคือเกอร์วะ
น้องชื่อเกอร์น้องเป็นผู้ชาย
อ้าว อ้าวใช่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวถามคำเดียวผู้ชายเหรอ
ถามดิ ผู้ชายเหรอ ใช่เหรอ
ยังไง กระเทย
กระเทย
อยากของผู้ชายตัววิ่งหนีเลย
<chuckles>
ไปแล้วจ้า
พี่ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
แก๊งอีกาดำไปแล้วจ้าจบแล้วไปดู
ไม่อยู่แล้ว อ้าวหนีเลยน้องบอกอ้าวหนีเลย <chuckles>
อะไรวะเนี่ยมาเจอกระเทยโอ้หนักเลย
พี่จีบสาวเจอแจ็คพอตเลย
โอ้พี่จะโดนขุดทองไหมตุน
<chuckles>
ฮัลโหล ไม่เอาจะเอาผู้หญิง
โอ้ไม่เอาอ่ะพี่ไปจีบต่อดิ
ไม่เอา ไม่เอาโว้ย
เนี่ย ไอ้ผมบอกเขาเนี่ย
รอดูรอดู คนนั้นชอบครับตุน ไอ้ตุน
พี่จะแอบ เขาเขินครับไอ้ครับกัน
ถุยตุนไม่เอา ไอ้บ้า
เอา เอาเขาไปแล้ว เขาไปแล้วอ่ะ
โอ้ไม่นะโอ้้ไม่เลยไม่นะ
โอ <chuckles>
อะไรกันครับเนี่ยตุนจะมาจีบสาวไม่ได้มาจีบกระเทยไอ้บ้า
เจอกันเลย
โอ้ จบแล้ว